กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ มาต่อที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบ เตนะปนะเตสังอาคมนังเป็นต้นไปนะครับ แต่ภิกษุผู้เป็นพหูสูตนั้น รู้ความมาของพวกท่าน พึงไปสู่ที่บำรุงของพระมหาเถระทั้งหลายก่อน อันนี้ภาวะวาจกนะครับ ถ้าภิกษุผู้สหจร สัทธิงจราเนี่ยนะ ซึ่งเป็นอุปถาของเธอมีอยู่ เธอพึงห้ามเสียว่าวัตพังนะครับ พึงกล่าวว่า อุปถาของผมมี อุปถาของผมมี ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ขวนขวายน้อยเถิด อัปโปสุการขวนขวายน้อย แม้ว่า ภิกษุผู้สหจรสัตถินจราภิกขุ ของเธอไม่มี แต่ภิกษุรูปหนึ่งเอโก ทะเววาหรือสองรูป ผู้ถึงพร้อมด้วยวัดวัตสัมปันนา ที่อยู่นั่นเองใน ในวัดนั่นเองวะทันติกล่าวว่า มะยังผมกลิสามะจักทำเถระสะกตัพพกิจจัง กิจที่ควรทำแก่พระเถระ ภิกษุทั้งหลายที่เหลือ ผาสุงวิหรันตุจงเป็นอยู่ผาสุขเถิด ดังนี้ สัพเพสังอนาปติโหติไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุทั้งปวง ข้อว่า โสอาวาโสคันตโพ ความว่า โสอาวาสนั้น อันภิกษุ ทั้งหลาย ผู้เขลาไม่ฉลาด พึงไปทุกกึ่งเดือนตัวนี้โยกอนาภิกตามาเองนะครับ พาเลหินะครับ อันนะวัฏมาสังพึงไปทุกกึ่งเดือน อุโปสถกรณัตถายะเพื่อประโยชน์แก่การทำอุโบสถ ปณะก็อาวาสนั้นแลก็อาวาสนั้นแล หรือจะตัวนี้แยกคันตโพออกไป แยกคันตโพออกไปต่างหากก็ได้นะ โสจะโขก็อาวาสนั้นแล ควรไป ทั้งฤดูฝน และคิมหันตฤดูทีเดียว เอ๊ะ ทำไมบาลีไม่ตรง ตามโยชนามั่งก็แปลตามโยชนามั่งเนี่ยโสจะโขอาวาโสอุตุวัสเส คิมหัน เหมันตะคิมหะสังขาเตมาเสคันตโพ เนี่ยนะตรงนี้นะเติมมานะครับเติมมาตามโยชนา ก็อาวาสนั่นแหละ ควรไปทั้งในฤดู ควรไปคันตโพนะ มาเสสุ แล้วก็มีตามโยชนาเลยนะครับแต่พระผู้มีพระภาคตรัสคำเป็นต้นว่า อาทิอาหะ ผู้เขาไม่ฉลาดจำพรรษา วสันติวัดสังวสันติอภยตา ดังนี้ก็เพื่อแสดงกิจที่ควรทำในฤดูฝน ก็เพื่อแสดงกิจ ที่พึงกระทำในฤดูฝน ในฤดูฝน ยาวมาถึงนี่เลยนะ ก็เพื่อกรรมใดก็กรรมใดควรกระทำในฤดูฝน ก็เพื่อแสดงกรรมที่ทำในฤดูฝนนั้นนะก็แปลล้มนะครับฉะนั้นโสจะโขเนี่ยขึ้นมาเยอะเลยนะดูตามโยชนานะครับขึ้นประโยคมาเยอะเลย ในพระบาลีนั้นข้อว่าณภิกขเวเตหิภิกขุหิตัสมิงอาวาเสวัสสังวสิตพังความว่า ปุริมิกายะก็ใน ในการเข้าพรรษาแรก อย่าจำพรรษาณวัดสังอุปคันตพังนะอย่าเข้าจำพรรษา ปราศจากปาติโมกขุเทศนะก็คือผู้แสดงปาติโมกขุเทศนะจากภิกษุผู้แสดงอุเทศนะผู้สวดปาติโมกข์แหละ จากภิกษุผู้แสดงปาติโมกข์นะ หากว่าภิกษุผู้สวดปาติโมกข์นั้น ปักกะมติ หลีกไป วิปมติหรือสึกไป กาลังกโลติหรือทำกาลกิริยา ต่อเมื่อภิกษุทั้งหลายจำพรรษาแล้วตรงนี้นะ ตัวนี้พระอาจารย์มหา มานิตบอกว่าใส่ เอ่ออสธาตุลงฉัตถีวิพัฒน์นะเมื่อภิกษุ เมื่อภิกษุจำพรรษาแล้ว คือทีแรกผมก็เข้าใจผิดว่าอีตัวสติกับสันเตเนี่ยมันคุมแต่สมิงวิพัฒน์นะผมก็ไปพูดเป็นปฐมาวิพัฒน์ก็ผิดจริงๆมันควบฉัตถีได้ด้วยนะฉัตถีก็แจกเหมือนพระเคาะพระวันตศัพท์พระวันตศัพท์ก็น่าจะลงตังๆนะน่าจะเป็นสตังมั้ง นะครับสตังมีอยู่เป็นพระหูพจน์นะ เมื่อภิกษุอื่น มีอยู่ อันนี้เป็นสมิงไอ้ตัวนี้เป็นฉัตถีนะคุมด้วยสตังอันนี้คุมด้วยสติ จะอยู่ มีอยู่จะ อยู่จำพรรษา ในการเข้าพรรษาหลังก็ควร อสติเมื่อไม่มี ละนามไป ต้อง ไปในที่อื่นอัญญถะคันตพัง ต้องไปในวัดอื่น เมื่อ เมื่อไม่ไป ต้องทุกกฎ อ่าเมื่อไม่ไปต้องทุกกฎหรือว่าทุกกฎก็ย่อมมีแก่ผู้ไม่ไปสเจปนะแต่ถ้าผู้สวดปาติโมกข์นั้น หลีกไปแต่ถ้าภิกษุผู้สวดนะ หลีกไป สึกไปทำกาละเสีย ปัจฉิมิกายะ ในการเข้าพรรษาหลังวสิตัพพังพึงอยู่ตลอดสองเดือน หมวดสองแห่งเดือน ข้อว่ากาเยนะวิญญาเปติความว่า ภิกษุผู้อาพาธย่อมให้รู้วิญญาเปตินะ เราจะขึ้นภิกษุอะไรเนี่ยเราต้องดูบริบทนะหาไม่ได้ก็ว่าภิกษุเฉยๆ อันนี้ว่าภิกษุผู้อาพาธ ต้องดูเรื่องราวนะว่าอาพาธหรือไม่อาพาธแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องว่าภิกษุนั่นอะไรก็ว่ากันไป ผู้อาพาธวิญญาเปติย่อมให้รู้ชานา ชานาเปติคือให้ทราบ การให้การให้ปาริสุทธิ อันนี้ต้องขึ้นนามมาอีกนะให้รู้ซึ่ง ด้วยอวัยวะใหญ่น้อยอันใดอันหนึ่ง คืออาจจะให้รู้ด้วย ด้วยอาการอากัปปกิริยาอะไรแบบนี้มั้ง คืออาจจะพูดพูดไม่สะดวกหรือเปล่าแต่ให้รู้ว่าตัวเขาน่ะ ให้รู้ว่าตัวเขาเนี่ย ป่วยไง นะ ด้วยกายวิญญัตเนี่ยนะด้วยกายเนี่ย ให้รู้ด้วยกายว่าเขาป่วยอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ว่า คือย่อมให้ทราบ การให้ปาริสุทธินี่แหละคำว่าคำว่าปาริสุทธิ ก็คือบอกอาการ ให้ความบริสุทธิ์มั้งว่าตัวเองไปไม่ได้ตัวเองมีเหตุจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย ด้วยอวะใหญ่น้อยอันใดอันหนึ่งนะอังคะปัญจังปัจปัจจังเคนะ วาจัมปนะก็แล เมื่อจะเปล่งวาจานิชาระเรตุนะ ย่อมให้รู้ด้วยวาจา อาจให้รู้ด้วยวาจา เมื่อ อาจเพื่อจะเปล่งมั้งเมื่ออาจเปล่งวาจา วิญญาเปติก็ย่อมให้รู้ด้วยวาจา เมื่ออาจทั้งสองประการ ก็ ย่อมให้รู้ได้ทั้งกายทั้งวาจา เขาเรียกว่าอะไรให้ปาริสุทธินะ เออพระภิกษุที่ป่วยที่อาพาธเนี่ยเขาเขาแสดงอาการให้ให้ภิกษุผู้จะนำ นำปาริสุทธิเนี่ยนำฉันทะและปาริสุทธิเนี่ยนะ ก็คือเขาจะบอกว่าเขาว่าไม่สบายอาจจะพูดด้วยวาจาหรืออาจแสดงด้วยท่าทางเช่นว่าเขาอาจจะพูดไม่ได้มีปัญหาในการพูดหรือถ้าเขาพูดได้เขาก็ เขาก็จะพูดหรือเขาอาจจะแสดงกิริยา กิริยาของมือของของมือไม้อะไรเงี้ยผมเจ็บคอมากเลยเขาก็บอกด้วยเอามือลูบคอให้ดูด้วยอย่างเนี้ยคือการให้ปาริสุทธิผมไม่สามารถเข้าอุโบสถได้นะไม่สามารถไปลงอุโบสถได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ และภิกษุที่ไปนำปาริสุทธินั้นก็จะได้มาบอกในที่ประชุมนะว่าภิกษุชื่อนี้ ท่านป่วยเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถจะลงอุโบสถได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่านำปาริสุทธิมา ประมาณนี้หรือเปล่านะผมก็สงสัยมาตั้งนานละดูบาลีตรงนี้นะก็ก็คล้ายๆก็มีความหมายอย่างนี้นะครับ ข้อว่าสังเคนะตัฏฐคันตวาอุโปสโถกาตโพความว่า ถ้าภิกษุผู้อาพาธเช่นนั้น เนี่ยกิลานาหนตินะมีพหูจำนวนมาก สงฆ์พึง อยู่ ตามลำดับ กระทำภิกษุผู้อาพาธทั้งปวงไว้ในหัตถบาท กระทำภิกษุอาพาธทั้งปวงในหัตถบาทอ๋อป่วยไข้แต่ยังเข้ามาในหัตถบาทได้นะเข้ามานั่งหัตถบาทได้ จริงๆคำว่าทั้งปวงเนี่ยเขาก็แปลก่อนได้แปลหลังได้นะนี่อีกจำนวนหนึ่งอาจจะแปลว่า สงฆ์ พึงตั้งอยู่โดยลำดับ กระทำภิกษุผู้อาพาธไว้ในหัตถบาททั้งหมดเนี่ยอาจจะเอาทั้งหมดออกทีหลังก็ได้นะเป็นจำนวนเขาหรือจะแปลไปพร้อมกับตัวนามเลยก็ได้ ถ้าภิกษุผู้อาพาธอยู่ไกล สงฆ์มีไม่พอ วันนั้นอุโบสถณกาตโพไม่ต้องทำ นะคือภิกษุอาพาธไม่สามารถเข้ามาลงอุโบสถได้วันนั้นไม่ต้องทำก็ได้นะ อันสงฆ์ผู้เป็นวรรค ไม่พึง ไม่ต้องทำอุโบสถแท้ นะครับ เพราะว่ามีภิกษุอาพาธเยอะเช่นว่าภิกษุเป็น โรคอะไรนะ ที่เขาปิดปากปิดจมูกกันโรคไข้อะไรนะมันลืมชื่อไปแล้ว โรคที่มันติดทางลมหายใจได้มีกันเยอะอย่างเงี้ยอาจจะต้องงดเว้นอุโบสถไปนะครับไม่เป็นอาบัติ ข้อว่า ตัตเถวะปักกมติความว่า ภิกษุ ผู้นำ ปาริสุทธิ ไม่มาท่ามกลางสงฆ์ จะไปในที่บางแห่งจากที่นั้นทีเดียว คือเขาให้ไป นำปาริสุทธิของภิกษุอาพาธมามั้งแล้วก็ไม่ได้กลับมาเหมือนจะไม่กลับมา ข้อว่าสามเณโรปฏิชานาติความว่า ภิกษุผู้นำปาริสุทธิ ปฏินปฏิชานาติปฏิปฏิญญานะปฏิญญา ยอหญิงสองตัวนะปฏิญญาอย่างนี้ว่าข้าพเจ้าเป็นสามเณร หรือ บอกความ หรือบอกข้อที่ตน เป็นสามเณรจริงๆข้อที่ตน เป็นสามเณรจริงๆนะแปลรวบกัน ภูตังแล้วก็ สามเณรภาวังหรือตั้งอยู่ในภูมิสามเณร ในภายหลัง ในบททั้งปวงเอโสนโยก็มีนัยยะนี้ ข้อว่าอ่าเดี๋ยวหน้านะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนหน้าแล้ว หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อว่า สังคัปปโตปกมติความว่าภิกษุผู้นำปาริสุทธิ อัตตวาถึงหัตถปาสังหัตถบาท จตุนังภิกขุนางของภิกษุสี่รูป ปริเฉเทนะโดยการกำหนด สัพพันติมันสัพพันติเมนะ โดยการกำหนดอย่างต่ำแห่งภิกษุทั้งหมดมีสัพพะด้วยนะโดยการกำหนดอย่างต่ำสุด แห่งภิกษุทั้งหมดประชุมกันเพื่อทำอุโบสถ แล้วหลีกไปปักกมติ เอโสนโยสัพพัทธะขอละเลยไม่แปลแล้วนะน่าจะแปลกันได้ ก็แลวินิจฉัย เอถะตัวเดียวนะไม่ต้องมีเครื่องหมายจบประโยคก็วินิจฉัยได้นะ ในการนำปริสุทธินี้พึงทราบดังต่อไปนี้ ปาริสุทธิของภิกษุมากรูป อันมากรูปอันภิกษุรูปหนึ่งอาหตานำมาแล้ว อาหตาวะโหติก็เป็นอันนำมาแท้ นำมา นำมานี่หมายถึงนำข่าวสารของภิกษุไข้มา หรือพาภิกษุนั้นเข้ามาในหัตถบาทนะก็จะชักจะเริ่มงงอีกแล้วจึงเรียกว่านำปาริสุทธิมาตะกี้เอาภิกษุป่วยเข้ามาด้วยนะเข้ามาหัตถบาทอ่ะได้ตัวนี้อาจท่านอาจจะมาไม่ได้หรือเปล่าก็เลยนำปาริสุทธิมามาแทน นะ แต่ถ้า ภิกษุผู้นำนั้นผู้นำปาริสุทธินั้นนะนะ พบเห็นภิกษุอื่น โดยระหว่างทาง จึง ให้ปาริ จึงให้ปาริสุทธิของภิกษุทั้งหลายที่ตนรับมาด้วย เทตินะจึงให้ ปาริสุทธิขหิตานี่เปล่าปาริสุทธิตัวนี้ มีจักควบนะ จึงให้ปริสุทธิของภิกษุทั้งหลาย เตสังเนี่ยนะ ของภิกษุทั้งหลายที่ตนขหิตานำมาด้วย ซึ่งปริสุทธิของตนด้วย ผู้นำนี่พบภิกษุข้างที่ทางจึงให้ปริสุทธิของภิกษุอื่นแล้วก็ของตนแก่ภิกษุที่ตัวเองพบมั้งเหมือนกำลังบอกว่าผมป่วยนะผมมีเหตุจำเป็นนะแล้วก็เพื่อนของผม ท่านก็ป่วยท่านจงนำปริสุทธินี้ไปแจ้งในสงฆ์เหมือนอย่างนี้หรือเปล่าก็เรียกว่าให้ปริสุทธิ นะ ปริสุทธิของภิกษุผู้นำเท่านั้น ย่อมมา ย่อมมาก็คือย่อม ย่อมมาถึง มาถึงที่ประชุมส่วนปริสุทธินอกนี้ จัดเป็นปริสุทธิดังกล่าวดังโซ่ล่ามแมว จัดเป็นปริสุทธิดุจโซ่ล่ามแมวนะพิลาละเนี่ย พิลาละเนี่ยแปลว่าแมว สังคลิกะเนี่ยล่ามโซ่ล่ามนะสังคลิกะโซ่ล่ามพิลาละซึ่งแมว หมายความมันไม่น่าจะใช้ได้นะเพราะว่าคนอื่นฝาก คนที่ไปแจ้งข่าวไอ้คนที่ไปรับเอาปริสุทธินั้นนะเขาไม่ยอมไปส่งในที่ประชุมมั้ง น่าจะอย่างนั้นนะปริสุทธินั้นอาคจติย่อมไม่มา คือย่อมไม่ถึงที่ประชุมน่าจะอย่างนี้นะครับผมเดาเอา ข้อว่าสุตโตนะอาโรเจติ ความว่าภิกษุผู้นำปริสุทธินั้นมาแล้ว สุปฏิหลับเสีย นะอาโรเจติไม่บอกว่า ข้าแด่ท่านผู้เจริญปริสุทธิ อันภิกษุชื่อโน้นให้แล้ว เนี่ยนะ นั่นแหละเหมือนว่าอ่าปริสุทธิก็คือ อ่าเรื่องราวที่ภิกษุเขาขออนุญาตลา เขาขออนุญาตลาไม่เข้าประชุมสงฆ์อ่ะไม่เข้าประชุมวันอุโบสถไม่ลงปฏิโมกข์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าภิกษุที่ที่เขาบอกบอกแกภิกษุเพื่อนเขาอ่ะเขาเรียกว่าภิกษุผู้นำปริสุทธิเขาบอกสั่งเพื่อนมาเพื่อนก็ดันมาหลับ ก็เลยเหมือนลืมบอกไป อย่างนี้ปริสุทธิของเพื่อนที่ลานั่นน่ะ ก็ไม่มาถือว่าไม่มาไม่มาก็คือไม่สำเร็จไม่สำเร็จนั่นก็หมายความว่าภิกษุที่ไม่มาลงอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นอาบัติทุกกฎ นะเป็นอาบัติทุกกฎ เพราะว่าปริสุทธิส่งไม่ถึง ส่งไม่ถึงอุโบสถนะ วินิจฉัยในข้อว่าปาริสุทธิวิหารกัสสะอนาปตินี้พึงทราบดังนี้ ถ้าภิกษุผู้นำปริสุทธิแกล้งไม่บอกอนาโรเจติสันจิตจะ แกล้งแล้วไม่บอกนะ คือเขาสั่งสมมติว่าผู้นำปริสุทธิชื่อว่าภิกษุ A ภิกษุ B เขาบอกว่าวันนี้ผมไม่ค่อยสบายเลยปวดหัวมากเลยเหมือนจะเป็นไข้นะท่านช่วยไปบอกกันที่ประชุมสงฆ์ด้วยวันนี้ผมไม่ลงอุโบสถนะ แล้วก็ภิกษุ A ก็ ก็แกล้งไม่บอกในที่ประชุมสงฆ์อ่าไม่บอก เมื่อไม่บอกว่าเขาลาว่างั้นเถอะ ภิกษุนั้นต้องทุกกฎนะอ่าภิกษุผู้รับรับเรื่องแล้วแต่ว่า อ่าไม่ทำธุระนะไม่ทำธุระให้ภิกษุ B เนี่ยต้องทุกกฎนะครับ ทุกกตังอาปัจจติต้องทุกกฎ ไม่ต้องใส่อาบัติมานะต้องทุกกฎก็พอ ส่วนปริสุทธิ เป็นอันนำมาแท้ก็คือภิกษุที่ฝากเรื่องมาเนี่ยไม่เป็นอาบัตินะถือว่าปริสุทธินั่นน่ะ บอกแม้ว่าเขาไม่ได้ไปแจ้งในที่ประชุมสงฆ์ก็ตามแต่ว่าปริสุทธิก็ถือว่าเป็นอันนำมานะเพราะว่าได้เหมือนได้ขอเหมือนได้ลากับภิกษุ A ไปแล้วอ่ะเขาลากับภิกษุ A ไปแล้วก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะแม้ว่าภิกษุ A จะไม่ได้ไปบอกในที่ประชุมสงฆ์ก็ตามนะครับ แต่ไม่เป็นอาบัติแก่เธอ เพราะมิได้แกล้งไม่บอก อ่ะโหล อ่ามาได้เลยครับพญาตังซอยสิบ อ่าเลี้ยวซ้ายสุขทุกวันสี่ครับเดี๋ยวให้คนออกไปรอ ซอยสุขทุกวันสี่อะครับ พญาตังสิบก่อนมาที่พญาตังสิบก่อนปากทางขายหินขายหิน อ่าแล้วก็มาเลี้ยวที่ซอยสุขทุกวันสี่อีกทีหนึ่ง สี่ สุขสุขทุกวันสี่ครับครับครับ โอเคนะครับ แต่ไม่เป็นอาบัติแก่เธอเพราะมิได้แกล้งไม่บอกนั่นแหละไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุบีนะเพราะเขาได้ลาแล้วนะภิกษุเอไม่ภิกษุเอไม่แจ้งเองนะครับ และอุโบสถของเธอทั้งสองเป็นอันทำแล้วเหมือนกันเออไปบอกก็แม่เอาตังค์มาจ่ายค่าลำไยก็ทีนึงเขาจะมาแล้วอยู่หน้าบ้าน อุโบสถเป็นอันทำนะ วินิจฉัยในการให้ฉันทะเล่าตะกี้เรื่องปริสุทธิ ปริสุทธิก็พอสรุปได้ว่ามันคือการการขออนุญาตลานะ ขออนุญาตลาลาในการลงอุโบสถจะโดยเหตุอะไรก็ก่อนแล้วแต่แหละขออนุญาตลา ถือชื่อว่าปริสุทธิ แล้วคนที่รับเรื่องก็คือผู้นำชื่อว่าผู้นำปริสุทธินะครับคนรับเรื่องลา แล้วก็ต้องไปแจ้งในที่ประชุมสงฆ์ ฮัลโหล ครับครับมีมีมีเจ้าหน้าที่ออกไปแล้วครับซอยสุขทุกวันสี่นะบ้านเลขที่ยี่สิบร้านมหาค้าไม้อะครับ มหาครับตรงต้นตะบกไงใช่ใช่มีมีเจ้าหน้าที่ไปแล้ว วินิจฉัยในฉันทะเล่านะครับปาริ ในการให้หรือเปล่าอ่ามีให้ด้วยนะ นี่นี่ ฉันทะทาเนปินะในฉันทะเล่า วุตตะสัทธิโสก็เป็นเช่นกับ อ่าก็เป็นเช่นกับวินิจฉัยในการกล่าวถึงการให้ปริสุทธินั่นแหละ คือฉันทะก็เหมือนกัน ฉันทะนี่ คล้ายๆกันนะก็คือ เหมือนว่าฉันทะนี่น่าจะเป็นเรื่องราวอย่างอื่นด้วยหรือเปล่ามอบฉันทะให้หรือว่าให้ไปทำหน้าที่แทนอะไรสักอย่างนี่แหละคำว่าฉันทะนะแต่ปริสุทธินี่คือขออนุญาตลา มอบฉันทะนี่มันเหมือนคนอื่นไปทำงานแทนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูรายละเอียดอีกว่าจะมีไหมแต่ว่าเรื่องราวคล้ายๆกัน วินิจฉัยในข้อว่าปริสุทธิงเทนเตนะฉันทัมปิทาตุง พึงทราบดังนี้ หากว่าภิกษุผู้อาพาธ ให้ปริสุทธินั้น ไม่ให้ฉันทะณฉันทังอุโบสถอุโปสโถกโตโหติอุโบสถย่อมเป็นอันสงฆ์ทำแล้ว แต่สงฆ์ทำกรรมอื่นใด กรรมอื่นนั้นเป็นอันสงฆ์มิได้ทำก็คือทำทำกรรมอื่นไม่สำเร็จทำได้แต่อุโบสถกรรม ภิกษุผู้อาพาธให้ปริสุทธินะก็คืออ่าแจ้งว่าตัวเองแจ้งแจ้งว่าตัวเองไม่สบาย นะครับแล้วก็สงฆ์ก็ทำอุโบสถกันได้สำเร็จแต่ไปทำกรรมอื่นเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่สำเร็จยังไม่ได้นะดูเหตุผลต่อไป เมื่อให้ปริสุทธิแล้วก็ฉันทะนะฉันทะ เดี๋ยวดูก่อนนะฉันทะน่าจะไปยกข้างล่างนะครับ ภิกษุผู้อาพาธให้แต่ฉันทะเท่านั้น ฉันทังเทติ ณปาริสุทธิงไม่ให้ปริสุทธิอันนี้ใส่เทติเข้ามา อุโปสโถปิกัมมัมปิ ทั้งอุโบสถทั้งกรรมของภิกษุสงฆ์ กะตังโหติเป็นอันสงฆ์ทำแล้วแท้ ไม่ให้ปริสุทธิแต่ให้ฉันทะมา แต่อุโบสถของภิกษุผู้ให้ฉันทะ อะกโตโหติไม่จัดว่าอันเธอทำเลย คือเขาไม่ให้ปริสุทธิ ก็หมายความว่าเขาไม่ลงอุโบสถนะเขาก็ไม่ถือว่าได้ลงอุโบสถ นะครับ แต่อุโบสถของภิกษุผู้ให้ฉันทะไม่จัดว่าอันเธอทำเลยอ่ะ ทีนี้คำว่ามอบฉันทะเนี่ยมันยังไงยังไม่ค่อยเข้าใจนะปริสุทธิก็คือแจ้งว่าตัวเองไม่สบาย แต่ว่าให้ฉันทะให้ความพอใจในที่นี้ไม่แน่ใจใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ โอเคก็ถึงหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองเราค่อยมาดู วันต่อไปเนาะว่ามันหรือเราจะแปลให้จบเรื่องนี้ไปเลยฉันทะก็ ปริสุทธิเนี่ยผมก็งงๆเหมือนกันแหละยังไม่ค่อยทราบความชัดเท่าไหร่นะ อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยว คืนนี้เราจะไปหาไอ้ปัญหาศกมาแปลกันสักคืนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ถึงค่อยจะมาแปลฉันทะ กับปริสุทธิกันต่อนะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องฉันทะเท่าไหร่ถามครูบาอาจารย์ก็ ท่านก็บวชมานานสึกไปแล้วก็บวชใหม่ สึกไปนานแล้วก็กลับมาบวชใหม่ก็ยังงงๆอยู่กันท่านก็ลืมๆนะครับขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ